สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ตอนนี้น้องก็อยู่ที่ ในนาของ ลุงนะคะ ที่รู้จักค่ะ แต่วันนี้เราจะมาหาตัวต่อนะคะ กับพ่อแล้วก็ลุงแล้วก็น้านะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวน้องจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะคะ ว่าวิธีการเอาตัวต่อออกมาจากรังนี้เขาทำยังไงนะคะ ตอนนี้ก็คือพ่อถือกล้องให้นะคะ <laughs> ช่วงนี้คือตากล้องพิเศษหน่อยนะคะ ก็คือพ่อน้องนั่นเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวตามน้องไปเลยค่ะ ค่ะ ระหว่างรอนะคะ ก็จะต้มน้ำชาไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมคะ อันนี้จะเสียงดีนะ
ดีดีกว่า
ดีกว่า นี่นะคะ นี่คุณป้า ส่วน คุณลุงก็มาเตรียม เตรียมอะไรคะ ไม้เกี้ยนะคะ นี่ค่ะ นี่วันนี้พระเอกเรามีตั้งสองคนนะคะ แล้วก็นายเอกเรามีหนึ่งคนค่ะ <laughs> อันนี้เพื่อนสนิทพ่อนะคะ <laughs> นี่ค่ะ สวัสดีค่ะป้าปะ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมของก่อนนะคะ นี่คืออุปกรณ์ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็นายเอกของเราค่ะ <laughs> ค่ะทุกคนตอนนี้เราจะไปกันแล้วนะคะ
เนี่ยก็เคยช่วย
<laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวเราตามพ่อไปเลยค่ะ เตรียมของเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมืดๆหน่อยนะคะ <laughs> เพราะว่าเอาตอนกลางวันไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะกัดเราค่ะ วันนี้งดเสียงหัวเราะน้องก่อนนะคะ ต่อที่เราไปเอานี่นะคะ เขาจะเรียกว่า เพลอเบาะฉี่นะคะ ภาษากะเหรี่ยงนะคะ พ่อแบก
แค่ใส่อะคือที่รู้
พ่อแบกไม้เกี้ยวไปแล้วค่ะ พระเอกของเราไปนำหน้าแล้ว <laughs> นำหน้าเราไปแล้วค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือเราก็ เดินเข้าป่าโคแล้วนะคะ
มาบุเก็ตลาอะไรที่ยังไงเนาะบะ
อืม
วันนี้
นะคะ ทางที่เราไปนะคะ จะลำบากหน่อยนะคะ
หลอดใจเลยเชียว โล ถ้าเราเลิกติดโลในป่าไปแล้วค่ะ ถ้าเราเลิกแล้วใช่ ผมไม่รู้แบบเดียว
นี่คือเราต้องข้ามน้ำห้วยไปอีกนะคะ ไปเอานี่คือไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ
อืม โดนมาถ้าดูย้ายบ่าย มาหวังว่าติดกูโยนเนี่ย ก็คือว่า ไม่ได้แบบที่ไหนมีป่า
ค่ะทุกคนตอนนี้พ่อกับลุงก็กำลังจะลงไปสำรวจก่อนนะคะ ข้างล่างเป็นน้ำห้วยนะคะ
ที่จะเปลี่ยนผมว่า ไม่เคยใช้เพื่อ อืม อืมอีกอีกอีก นี่แหละตัวมันอะไร อะไรเนี่ย นะตัวนั้นเอออะไร
ค่ะทุกคนตอนนี้น้องก็
นี่ผมมาพูดดูดูเขาเลยนะ
กำลังรอพ่อกับลุงลงไปสำรวจข้างล่างก่อนนะคะ
โอ้โห
ตอนนี้ก็คือ อยู่มงบกนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นน้ำห้วยนะคะ
ผมมาละผมก็ดูเลย
บรรยากาศมืดมาก
ถ้าเขาบอกตอนนี้จะ
มืดจริงๆค่ะ
เพื่อจำเขาก็รู้ว่า นี่เขาต้องทำอะไร เขาต้องไม่ได้ไม่ได้ไปที่เราจะเรื่อง
แล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะคะว่า นี่คือเรามาหาตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามาตอนกลางวันอะคือ ตัวต่อค่ะ มันสามารถกัดเราได้นะคะ
อะไรที่น่าหลักเป็นคือที่
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะคือ พ่อขึ้นมาจากน้ำห้วยแล้วค่ะ ดูค่ะ เปียกหมดเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาเตรียมของนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
เป็นบาสเก็ตที่
ฟังเสียงกบฟังเสียงจิ้งหรีดไปนะคะ
อืม
วันนี้งดเสียงหัวเราะน้องก่อนนะคะ กลัวสัตว์ป่าหนีหมดค่ะ
ไม่นั่นขึ้นพวกอ่ะ น้ำหน่อยช่วย
ฮะ
น้ำหน่อยช่วย
ไม่พี่เดียว
แล้วก็ ก็ทำกัน ตัวที่ที่ มาพ่อนั่น
Quay lại không có nghe lũ không nghe lũ em chú đang vậy.
นี่มาละให้เราช่วย
อืมว่าแล้ว
นี่โอ้ดีเนี่ยนี่เออ
นี่นะคะทุกคน
ก็ละหูเนี่ย
นี่แหละ ชาชาละ
ฮะฮะ
แต่แต่ชาละที่จุละเยเลยนะ
อืม นี่ค่ะ ตอนนี้ก็คือแยกส่วนใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
นี่ว่าเราเลยนี่
ไม่อยากซื้อก็ดีเนี่ย มันตื่นพอเราแค่ติ้วว่าเด็ดอยู่ไง
นี่อะไร
ยอ
โอ้เราชั่วค่ะนี่รัก
โอ้ งานเกเบ
โอ้สวยมากเลยค่ะ
อี
อันนี้คือลูกมันเยอะมากเลยค่ะ
ยอจะพาไปยังลูกหรอบ้าง ว่าวิเลยเนี่ย
มันเลยคือ
เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยว
เก็บก่อนนะคะ
คิดเลย
เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วค่ะ
เปียเล่นเหล่าเนาะ
หลายคนแล้ว
ขอ
อันนี้ตอนนี้คือเราเก็บอันที่ร่วงนะคะ
หลังขอจะล้อล้อตัวเสียงเขาก่อนนะ
พอชิโซเจเนี่ย
อ่ะมีเถอะมันจะชิโซ่ว่ะ
ฮะ นึกออกแล้วแก
อ๋ออะไรนี่วะ
นี่นะคะ <laughs>
อืม
อืม
กินนะคะ
อันนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไงไงก็ จะกี่แต่งอะไรแต่
อืม
อืม น่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะคือ นี่ก็คือผลงานของเราวันนี้นะคะ ตัวต่อค่ะ
อืม
ดูค่ะ ได้เยอะมากเลยค่ะ น่าจะประมาณสองกิโลได้นะคะ ถ้าแกะออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้ ลุงกับป้าแล้วก็พ่อก็มากินกาแฟก่อนค่ะ ยามดึกค่ะ <laughs> นี่นะคะ ได้บรรยากาศมากเลยนะคะ
นั่นนะกาแฟหนัก โอเค
อืม นะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ กินกาแฟก่อนค่ะ ก่อนกลับนะคะ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะนอนได้หรือเปล่า <laughs> ใช้เสียได้แล้วนะคะตอนนี้ <laughs> อืม
嗯，在货啊，
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คือน้องก็มาถ่ายบรรยากาศ
货啊，
และก็วิธีการเอาตัวต่อนะคะ ว่าเขาทำกันยังไงนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปหน้าก็รอติดตามชมนะคะ ว่าเราจะไป ประกอบอาหารยังไงนะคะ แล้วก็ไปทำเป็นเมนูอะไรกันนะคะ ค่ะ วันนี้น้องต้องขอร่ำลาไปก่อนนะคะ
没买了。
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้น้องด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
不管你后面没啊，没。